เครดิตจากการเงินธนาคาร รู้ไหมว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปกฎการทำประกันรถยนต์สำหรับรถส่วนบุคคลจะเปลี่ยนไปแล้ววันนะสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องระบุชื่อคนขับลงในกรมธรรม์ด้วยโดยระบุได้สูงสุด ห้า ชื่อ กรมธรรม์ซึ่งกฎนี้จะเริ่มใช้กับรถยนต์สันดาปที่จดทะเบียนใหม่หรือรถป้ายแดงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปและจะมีผลบังคับใช้กับรถยนต์ทุกคันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนอื่นเรามาดูรายละเอียดกันว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง หนึ่ง กรมธรรม์แบบระบุชื่อคนขับเท่านั้น กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์แบบใหม่จะระบุชื่อผู้ขับขี่เท่านั้น สามารถระบุชื่อผู้ขับขี่ได้สูงสุด ห้า คน สอง เงื่อนไขการสำรองจ่ายและการรับช่วงสิทธิใหม่ กรณีที่รถเกิดความผิดพลาดจากระบบ หรือชุดคำสั่งบริษัทประกันจะสำรองจ่ายค่าเสียหายไปก่อนแล้วไปเรียกคืนจากผู้ที่ต้องรับผิดชอบทีหลัง สาม ส่วนลด ส่วนเพิ่มประวัติดีไม่ดี แยกประเภทชัดเจน มีการปรับเงื่อนไขเรื่องส่วนลดประวัติดีและส่วนเพิ่มประวัติไม่ดีให้ชัดเจนขึ้น แยกการใช้ส่วนบุคคลกับการใช้งานเชิงพาณิชย์ เช่นรถบริษัท ซึ่งเงื่อนไขนี้สอดคล้องกับประกันรถยนต์ไฟฟ้าด้วย สี่ ปรับเงื่อนไขการโอนรถยนต์ มีการปรับปรุงเงื่อนไขเรื่องการโอนรถยนต์ให้เหมาะสมกับความเสี่ยงมากขึ้น เพื่อความชัดเจนในกรณีที่มีการเปลี่ยนลักษณะการใช้งานรถยนต์ ห้า เพิ่มเอกสารแนบท้ายสำหรับการซ่อมศูนย์บริการ มีเอกสารแนบท้ายสำหรับรถยนต์ สาม ประเภท คือรถยนต์นั่ง รถยนต์โดยสารขนาดเล็กและรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กเพื่อกำหนดเงื่อนไขการซ่อมรถตามมาตรฐานของศูนย์บริการ โดยต้องเปลี่ยนอะไหล่ใหม่แทนของเดิมที่เสียหายและกำหนดอัตราเบี้ยประกันภัยที่สะท้อนต้นทุนความเสียหายตามลักษณะการชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ดังนี้ รถยนต์นั่ง ไม่เกิน สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน รถยนต์โดยสาร ไม่เกิน สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน รถยนต์บรรทุก ไม่เกิน สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน หก ยกเลิกปัจจัยอายุคนขับและเพิ่มปัจจัยพฤติกรรมการขับขี่ ยกเลิกการใช้อายุผู้ขับขี่เป็นปัจจัยในการคำนวณเบี้ยประกัน เพิ่มปัจจัยระดับพฤติกรรมการขับขี่เข้ามาแทนเพื่อสะท้อนความเสี่ยงที่แท้จริงของคนขับ นอกจากนี้พฤติกรรมการขับขี่จะส่งผลโดยตรงต่อค่าเบี้ยประกันภัย ยิ่งขับขี่ดีมีประวัติการเคลมที่เป็นฝ่ายผิดน้อย ก็จะได้ส่วนลดเบี้ยประกัน ต้องรู้ก่อนทำประกันภัยรถยนต์แบบระบุชื่อผู้ขับขี่ การทำประกันภัยรถยนต์ประเภทระบุชื่อผู้ขับขี่นี้ ต้องเป็นรถยนต์ที่ใช้ส่วนบุคคลเท่านั้น โดยคุณสามารถระบุชื่อผู้ขับขี่ที่ได้รับความคุ้มครองได้ถึงสองคนหรือจะระบุคนเดียวก็ได้ หากเกิดอุบัติเหตุแล้วผู้ขับขี่ไม่ได้ถูกระบุชื่อไว้ในกรมธรรม์ ผู้ขับขี่จะต้องรับผิดชอบค่าความเสียหายส่วนแรกเอง ค่าเสียหายต่อทรัพย์สินคู่กรณีขั้นต่ำ สองพัน บาท ค่าเสียหายต่อรถยนต์คันเอาประกันภัยขั้นต่ำ หกพัน บาท แล้วรถบริษัทล่ะ กรมธรรม์นี้กำหนดให้ต้องระบุชื่อผู้ขับขี่สำหรับรถที่ผู้เอาประกันภัยเป็นบุคคลธรรมดาและใช้รถเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ไม่ใช่รับจ้างหรือให้เช่า รวมถึงรถที่นิติบุคคลเป็นเจ้าของ แต่เป็นรถที่มีไว้สำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งใช้โดยเฉพาะ เช่นรถประจำตำแหน่งในกรณีนี้ให้ระบุชื่อบุคคลนั้นเป็นผู้เอาประกันภัยแต่ หากเป็นรถยนต์ที่จดทะเบียนในนามบริษัท และเป็นการเอาประกันภัยในนามนิติบุคคล ซึ่งไม่ได้มีไว้เพื่อการใช้ส่วนบุคคลโดยเฉพาะ กรมธรรม์ไม่ต้องระบุชื่อผู้ขับขี่ หก ข้อควรรู้เมื่อทำประกันภัยรถยนต์ตามเกณฑ์ใหม่ ข้อ หนึ่ง ตรวจสอบจำนวนผู้ขับขี่ที่ระบุได้ หากผู้ขับขี่ไม่มีชื่อในกรมธรรม์อาจต้องรับผิดชอบค่าเสียหายส่วนแรก ข้อ สอง เตรียมข้อมูลผู้ขับขี่ ชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชน เลขที่ใบขับขี่ วันเดือนปีเกิดและประวัติการขับขี่ ข้อ สาม แจ้งข้อมูลกับบริษัทประกันภัย ผ่านตัวแทน บริษัทโดยตรงหรือกรอกในระบบออนไลน์ ข้อ สี่ การคำนวณเบี้ยประกันภัย จะขึ้นอยู่กับความคุ้มครองและความเสี่ยง ข้อ ห้า ตรวจสอบความถูกต้องของกรมธรรม์ก่อนลงนาม ตรวจสอบชื่อผู้ขับขี่ เงื่อนไข ข้อยกเว้นและเก็บสำเนากรมธรรม์ไว้ ข้อ หก อัปเดตรายชื่อผู้ขับขี่เสมอ หากต้องการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มชื่อ ให้แจ้งบริษัทประกันภัยทันที หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขประกันภัยรถยนต์ สามารถสอบถามกับบริษัทประกันภัยที่คุณใช้บริการ หรือคปภ.ได้โดยตรง ถ้าสนใจซื้อประกันรถยนต์ที่จริงใจ ทักใน inbox ได้เลยนะ